มื้อนี้สาหัสมื้อนี้ สาวพวงเปลี่ยนกันสองพี่น้องเพิ่น วันนี้สาหัสไปรถ เฮ็ดเองทุกอย่างบัดนี้ <laughs> มาเฮ็ดเอง จักยามใดเนาะสาหัสเพิ่นสิมาพุ่นแหละ ปีใหม่ก็มาบ่จักเนาะ ทั้งเบิ่งบางทีกับปีใหม่พุ่นแหละสาหัสเพิ่นสิมา ปกติแล้วเปลี่ยนกันเด้ สาหัสเพิ่นอยู่เนาะ เปลี่ยนกัน นี่สาหัสเพิ่นบ่อยู่แล้วก็เลยทำหน้าที่เฮ็ดเองทุกอย่างแล้วบัดนี้ เปิดภาพขึ้นมาก็อยู่พี้เด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเช้าๆ อยู่ไฮ่อยู่นา บรรยากาศหนาวหนาวหนาวเย็นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ กราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สาวพวงเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะ กราบสบายดีสวัสดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเช้าๆ กันหนาวหนาวหนาวจนสะบั้นพี่น้องเอ้ย <laughs> หนาวเย็นเนาะ โห ฝูงงัวก็เล็มหญ้ากินทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ มื้อนี้สาวพวงก็สิมาอัปเดตหนานผักสวนครัวเด้อพี่น้องเอ้ย กะน้ำหมอกตกใส่เนาะ กะอยากเขียวงามแล้วก็ขึ้นงามเลยพี่น้องเอ้ยน่ะ มื้อนี้ก็สิมาหดผัก จนบ่อยากหดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย หนาวเย็นเนาะ จนบ่อยากบายฮอดน้ำ นี่ กระเทียม กระเทียมสาวพวงพี่น้องเอ้ย กำลังงามกำลังขึ้นเนาะพี่ งามกว่าหมู่ที่สุดก็คือผักหอมเด้อพี่น้อง ผักหอมเนาะ ใส่ลาบใส่ก้อยผมนี่ น้ำหมอกตกใส่เพิ่น หมอกขนัวอยู่ <laughs> เถอะ นี่ผักหอมงามงาม พวมงามเนาะ นี่กำลังขึ้นกำลังงามพี่น้องเอ้ย นี่ แต่พวงก็เป็นหวัดเป็นไอเนาะ หนาว อากาศหนาว นี่ก็ผักบัว แล้วก็ผักบัว บรรยากาศนี่ ตอนเช้าจนอยากลุกพุ่นน่ะ หนาวแฮง มึงแน่ผักชีนี่ก็จน <laughs> น้ำหมอกตกใส่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ผักชีเนาะ ต้นหมากเล่นหรือว่ามะเขือเทศกำลังสิเป็นดอก กำลังจ่อดอกจังนั้นก็เป็นหมากแล้วเนาะ สิได้ใส่ตำหมากหุ่งเลยพี่น้อง นี่ก็ต้นหมากพริก ก็สิประมาณนี้แหละเด้อเนาะ นี่ ต้นหมากพร้าวได้ 3 ปีแล้ว สาวพวงปลูกกับมือเองพี่น้องเอ้ย อ่ะ สาวพวงก็สิขอตั้งกล้องก่อนเด้อ ไปหาหดผักก่อน น้ำเย็นครับ หลานชายสาวพวงก็เอิ้นหาแม่ตู้เพิ่นเนาะ
มาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้วหนาวนะ
พักตอนเช้าๆ
ตกยาลง
จนอยากบายห้องน้ำพุ่นแหละหนาวเย็นก็แล้ว
แต่พวกว่าจะไปเก็บเอาอยู่ดอกเฮ็ดพักแรกก่อน เฮ็ดพักแรกก่อนเก็บ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยโคตรพักตอนเช้าๆนี่ป้าด สาวพวงจนมาอยากบายห้องน้ำพุ่นแหละเนาะ ถ้าบ่ฮดเพิ่นก็บัด สวยๆมากย่านเพิ่น อันนั้นเพิ่นเหี่ยวนะ เพิ่นบ่ได้กินน้ำเนาะ แดดออกบัดเหี่ยว เพิ่นบ่ซื่น ก็เลยฮดก่อนพี่น้องเอ้ย หนาวแห้งอะดีจนเย็น จับน้ำจนสะบั้นพี่น้องเอ้ย ทางอื่นเป็นยังไงแน่นอนหนาวคือทางนี้บ่พี่น้องเอ้ย ทางนี้อากาศเย็นเลยเด้อทางนี้ ขนาดว่าหนาวก็บ่ทันได้ใส่เสื้อแขนยาวเลย บ่ได้ใส่เสื้อกันหนาวนะ มาฮดผักเดี๋ยวย่าน เสื้อเปียกพี่น้องก็ได้ใส่เสื้อแขนสั้นเนาะ ทำหน้าที่อันแทนสาวฮัดเด้อพี่น้อง ปกติเปลี่ยนกันฮดเนาะกับสาวฮัดเนาะ มื้อนี้สาวฮัดฮด มื้อใหม่สาวพวงฮดเปลี่ยนกันฮดสองเลยเนาะ วันนี้เราสาวฮัดไปรถทำหน้าที่หมดเลยทุกอย่างบัดนี้ สาวฮัดบ่อยู่เลย ก็เลยเฮ็ดเองบัดนี้เนาะปกติจะเปลี่ยนกันฮดเนาะทัดกัน เปลี่ยนกันฮดนั่นแหละ มื้อนี้สาวฮัดมื้อนี้ สาวพวงเปลี่ยนกันสองพี่น้องเพิ่น วันนี้สาวฮัดไปรถ ฮดเองทุกอย่างบัดนี้ <laughs> มาเฮ็ดเอง จักยามใดเนาะสาวฮัดเพิ่นสิมาพุ่นแหละ ปีใหม่ก็มาบ่จักเนาะ ปีใหม่เพิ่นบ่หยุดบ่เนาะพี่น้องเนาะ ข้างเบิ่งบางทีกับปีใหม่เพิ่นแหละสาวฮัดเพิ่นสิมา ปกติจะเปลี่ยนกันเด้ สหัสเพิ่นอยู่เนาะ เปลี่ยนกัน นี่สหัสเพิ่นบ่อยู่แล้วก็เลย ทำหน้าที่เฮ็ดเองทุกอย่างแล้วบัดนี้ หลานชายสาวพวงพี่น้อง ตาเซนเอ้ยหนาวบ่
หนาว
สบายดี
สบายดี
ป้าลุง
ป้าลุง
โดยตาเซนหนาวแห้งบ่
หนาวแห้ง
โอ้ยปืนมาได้ใช้อันนี่
สาวนาจะอยู่
<laughs> เอออ้า สิยิงสาวบ่บัดนี้โยโย
ยิงโทรศัพท์
โอ้ยิงโทรศัพท์อีกบัด
มันไม่ได้แตก
ฮะ
มันหมูมีลูก
โอ้มันบ่มีลูกติ
นี่ค่ะเด็กมีลูกลาย
เช่นกินข้าวแล้วบ่ตอนเช้านี่ ฮะ เช่นกินข้าวหรือยัง
ยัง
เช่นอยากยังในใจเช่นอยากยังแฮงที่สุด
อยากเครียด
อยากปิ้งเขียด <laughs> เอ้ยหลานจะพูดอยากปิ้งเขียดพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยากแนวอื่นเช่นบ่ได้อยากแนวอื่นบ่ซะ เออบ่อยากแนวอื่น ตัวเช่นเอ้ยโดยเลยแม่ ตัวเช่นสิไปไสน้อมื้อนี่
ไปตลาด
โอ้ไปซื้อหยังตลาด
ตลาดนัดก็ตลาดยัง
มีบ่เงินนะ
มีผักให้
ไผผากมาให้นะ เออแม่วี โอ้ไม่มีฝากมาให้ ใช่ดีๆเสื้อนะหนาวนะใช่ดีๆเลยเฮ้ยว่าอ๋อเนาะ บรรยากาศหนาวแห้งพี่น้องเอ้ย ถ้าอันตะเว้นขึ้นอยู่นี่ <laughs> จะได้ออกไปอันตากแดดหรือว่าพิงแดดเนาะหนาวแห้ง จะไม่อยากลุกออกจากบ่อนพุ่นแหละ อากาศหนาวตอนเช้าๆทางตัวแม่สะพวงกะช่วยเข้าตอนเช้าๆมึงในอายทวนทวนอยู่เนาะแม่
เนาะ
อายทวนทวนอยู่เด้อตอน นี้ก็ข้าวไหม้ซับข้าวเหนียวข้าวไหม้ ข้าวปีกี้นี่แหละ ข้าวงานได้นี่พี่น้องเอ้ยหอมหอม แต่เสียที่เดียวมีแนวกลับ <laughs>
อ้าว
ว่ามีอะไรกับ
บ่มีแล้วจะหากินข้าวกับหยังบ่ได้เมื่อตลาดนัดไปซื้ออาชีพแน่
บ่มีแล้วเนาะ เช่นกินข้าวเช้ากับหยังได้ใบเกลือบ่แต่เช่นนี่
โดยข้าวหอมมันแด้เลย
เช่นกินข้าวกับใบเกลือแล้วมื้อนี้
อืม
ข้าวฮ้อนข้าวไหม้เนาะช่วยใหม่ๆเลย ใบเกลือเลยแซ่บๆเลยเนาะเช่นเนาะ
ขนาดกล้วยก็ชุกอะไรเนี่ย
โดยมันหยังก็
กล้วยชุก
ใช้โอ้มะกล้วยก็อยู่เทิงหัวมื้อนี้มะกล้วยก็จนบีแตก หมากไงพวกก็เลยบี ก็เลย ช่วยข้าวแล้วกับปิ้งเขียดพี่น้องเอ้ยนะเขียดกับ3โตแล้ว ปิ้งให้หลานชาย <laughs> หลานชายเพิ่นว่าอยากกินปิ้งเขียดเนาะนี่ เขียดตู้แม่สะพวงหาขุดในไห้ ขุดในไห้หน้านี่แหละเนาะนี่ เขียดตะมู่
ลงเลย
ปิ้งเขียดตอนเช้าโดย
ลงหมูกุด
ปิ้งเขียดตอนเช้าๆ
ลงเลยหมูกุด
มือให้กุดนะ
ไม่ใช่
มือตะเซ เถียงหน้าสะพวงกะประมาณนี้แหละ นี่ ทั้งนี้ทั้งรุมบัดเอาแป้นแอมเนาะขึ้นเทิงมาแป้นเบิดแล้วก็เลยเอา สารผากระแตะหรือว่าผากระตาเนาะแอมผาไว้พี่น้องเลยนี่ นี่ก็มัน ประตูทางเขาเนาะนี่ เถียงหน้าสิประมาณนี้แหละจักอีสังอียา <laughs> หอยทุจะซาอยู่พี่น้องเอ้ยนี่แหละเถียงหน้าสะพวง ถ้าว่า โจรหรือว่าขโมยมากอะ บืนขึ้นนี่ก็ได้อยู่ได้นี่ <laughs> เพราะว่าบ่ได้หาแนวอันมุงหรือว่าแนวอัดเนาะแนวแอมบ่มีแนวแอมพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เอาเนี่ยเอาผ้าไม่เหี้ยแอมไปซื่อ ผ้าไม่เหี้ยก็ขาดหมดเลยเนาะ โอเคเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวพวงคือเก่าสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาป้าลุงหรือว่าพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะสบายดีสวัสดีไปพบไปพ้อในคลิปหน้า สบายดีสวัสดี